เอาจริงนะครับ การต้องยืนพูดต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย เป็นหนึ่งในความกลัวที่คนส่วนใหญ่เจอเลย แต่จะดีแค่ไหน ถ้าเราเปลี่ยนความกังวลใจตรงนั้น ให้กลายเป็นความมั่นใจได้ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนความกลัวการพูดในที่สาธารณะ ให้กลายเป็นทักษะที่ทรงพลังสุดๆ ได้ยังไง เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรานึกภาพตามนะครับ เรากำลังยืนอยู่บนเวที ไม่ใช่คนดูนะ แต่เป็นคนที่กำลังจะแชร์ไอเดีย แชร์เรื่องราว หรือสร้างแรงบันดาลใจ จริง ๆ แล้วทุกคนมีเสียงที่มีพลังอยู่ในตัว ที่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้เลยนะ แล้ววันนี้แหละครับ เราจะมาหาวิธีปลดปล่อยพลังที่ว่านี้ออกมาด้วยกัน ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมทักษะการพูดเนี่ยมันถึงไม่ใช่แค่เรื่องที่ควรมี แต่เป็นเหมือนพลังพิเศษที่จำเป็นมากๆในโลกการทำงานทุกวันนี้เลยครับ ดูนี่สิครับ ไม่ใช่แค่ผลสำรวจเดียวนะ แต่จากผลสำรวจนายจ้างเป็นพันๆรายเลยนะ ย้ำตรงกันเป๊ะๆเลยว่าทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ หรือ effective communication เนี่ยแหละ คือสิ่งที่พวกเขาต้องการตัวมากที่สุด แล้วก็หาได้ยากที่สุดด้วย นี่คือ skill อันดับหนึ่งของจริงที่ทุกองค์กรตามหาเลยครับ โอเค พอรู้แล้วว่ามันสำคัญขนาดนี้ ก็ได้เวลามาจัดการกับบอสใหญ่กันแล้วครับ อุปสรรคที่คนส่วนใหญ่ต้องเจอ ใช่เลยครับ ความประหม่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนเจ้าความรู้สึกนี้ให้กลายเป็นพลังบวกได้ยังไง นี่คือ หก กลยุทธ์เด็ด ๆ ที่ใช้ได้ผลจริงนะ ข้อแรกเลยคือการหาประสบการณ์ครับ ยิ่งพูดบ่อย ความมั่นใจก็ยิ่งมา ต่อมาคือการเตรียมตัวให้พร้อม อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะ ซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อม สาม คิดบวกเข้าไว้ครับ สี่ ลองใช้จินตภาพ คือนึกถึงภาพตอนที่เราทำสำเร็จ ข้อ ห้า อันนี้พีคมาก คือต้องรู้ไว้เลยว่า อาการประหม่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ย คนอื่นมองไม่เห็นหรอก และสุดท้าย ข้อ หก ปล่อยวางเรื่องความสมบูรณ์แบบไปบ้างครับ การสื่อสารที่ดีไม่จำเป็นต้อง perfect ไร้ที่ตินะ ใช่เลยครับ ความประหม่าของเราเนี่ยมันก็เหมือนภูเขาน้ำแข็งลูกนี้เป๊ะๆเลย ไอ้ความรู้สึกข้างในทั้งหัวใจเต้นตึกๆๆมือเย็นเหงื่อออก มันคือส่วนที่อยู่ใต้น้ำครับ คนฟังส่วนใหญ่เขาไม่เห็นหรอก สิ่งที่เขาเห็นน่ะ คือแค่ยอดที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา ซึ่งก็คือความมั่นใจที่เราแสดงออกไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะ สิ่งที่เรากังวลแทบตายอยู่ข้างในเนี่ย มันไม่ได้โชว์ให้คนอื่นเห็นทั้งหมดหรอก เอาละพอจัดการเรื่อง mindset ข้างในกันไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง มาดูกันเลยว่าจะสร้างสุนทรพจน์เจ๋งๆ ขึ้นมาสักอันเนี่ย ต้องทำยังไง โครงสร้างพื้นฐานนี่บอกเลยว่าง่ายมากๆครับ มีแค่ สาม ส่วนเท่านั้นเอง หนึ่ง คือบทนำต้องเปิดมาให้ปัง ดึงคนให้สนใจให้ได้ สอง คือเนื้อหาตรงนี้ก็ค่อยๆ พัฒนาประเด็นหลักของเราไป และ สาม บทสรุปต้องจบให้คนจำได้ แค่ยึด สาม เสาหลักนี้ไว้นะครับ สุนทรพจน์ของเราก็จะแข็งแรงขึ้นเยอะเลย แต่ว่าแค่โครงสร้างดีอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ ยังมีสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นเหมือนรากฐานของทุกอย่างเลย นั่นก็คือเรื่องของจริยธรรมในการพูดครับ คือพลังที่แท้จริงของการพูดเนี่ย มันไม่ได้มาจากคำพูดสวยหรูอย่างเดียวนะครับ แต่มันอยู่บนรากฐานของความไว้วางใจ ความน่าเชื่อถือที่เราสร้างขึ้นกับคนฟังต่างหาก ไอ้สิ่งนี้แหละครับ คือตัวที่ค้ำจุนทุกอย่างเอาไว้เลย แล้วไอ้รากฐานที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ มาดูกันครับ หนึ่งเลยคือเป้าหมายในการพูดต้องดี ต้องมีจริยธรรม สอง คือต้องเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่ มันเป็นการแสดงความรับผิดชอบนะ สาม คือความซื่อสัตย์ครับนำเสนอข้อมูลแบบตรงไปตรงมา และ สี่ คือการใช้ภาษาที่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ดูถูก ไม่สร้างความเกลียดชังครับ และมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นตัวทำลายรากฐานความน่าเชื่อถือได้แบบร้ายแรงที่สุดเลย นั่นก็คือการคัดลอกผลงาน หรือที่เรียกว่า plagiarism พูดง่ายๆก็คือการเอาความคิดหรือคำพูดของคนอื่นมาใช้ แล้วทำเหมือนเป็นของตัวเอง โดยไม่ให้เครดิต ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าร้ายแรงมากๆเลยนะครับ แล้วผลของมันเนี่ยไม่ได้จบแค่ในห้องเรียนนะครับ แต่มันส่งผลไปถึงชีวิตการทำงานเลย มันสามารถทำลายความน่าเชื่อถือที่เราสร้างมาทั้งหมดได้ในพริบตา เหมือนกับรอยร้าวบนรากฐานนี่แหละครับ ที่สุดท้ายแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมาได้เลย เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว ผมมีเครื่องมือดีๆ ที่เอาไปใช้ได้เลยทันทีมาฝาก ให้คิดซะว่าเป็นเหมือนพิธีกรรมส่วนตัวก่อนจะขึ้นไปพูดจริงก็ว่าได้ครับ ก่อนจะขึ้นเวที ลองถามตัวเองด้วยคำถามพวกนี้ดูนะ เฮ้ เราศึกษาเนื้อหามาดีพอหรือยังนะ บทนำกับบทสรุปเป๊ะหรือยัง ได้ซ้อมพูดออกเสียงจริง ๆ แล้วใช่ไหม แล้วเรื่องของใจล่ะ ปรับให้คิดบวกแล้วหรือยัง ยอมรับได้ไหมว่าการประหม่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็จำได้ใช่ไหม ว่าคนอื่นเขาไม่เห็นความกังวลทั้งหมดของเราหรอก แค่ checklist ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ ช่วยเรียกความมั่นใจได้เยอะเลย สุดท้ายนี้ การที่เรากล้าใช้เสียงของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ และมีจริยธรรมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะครับ แต่มันยังเป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการสร้างสังคมที่แข็งแรง ที่เปิดกว้าง และรับฟังความเห็นที่แตกต่าง เพราะเสียงของทุกคนมีความหมายครับ